ทำงานครบ 8 ชั่วโมงแล้ว เด้งกลับบ้านครับ แต่เจ้านายบอกว่าไม่ทุ่มเทให้กับบริษัทเลยทำอย่างไรดี มาฟังคำตอบจากพี่เบนกันเลยครับ โอเคครับ เมื่อใครเจอสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ต้องท้อนะครับ เป็นกำลังใจให้ก่อนเลยนะครับ พี่เบนขอพูดใน 2 มุมเลยแล้วกันนะครับ มุมแรกก็คือมุมที่เราเจอเจ้านายหรือหัวหน้างานนะครับ ที่ไม่ professional นั่นเองนะครับ หัวหน้างานไม่รู้นะครับจากวิธีการประเมินงานนะครับ ว่าทำงานครบ 8 ชั่วโมงเนี่ยเป็นกฎหมายแรงงานที่ควรที่จะเคารพนะครับ แล้วการประเมินงานเนี่ยเจ้านายและหัวหน้างานควรมีวิธีการประเมินงานในรูปแบบต่างๆอีกมากมายนั่นเองนะครับดังนั้นข้อแรกก็คือเราเจอเจ้านายที่ไม่ professional นั่นเองนะครับ ก็คือดวงซวยนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับที่พี่เบนอยากบอกเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เจ้านายเป็นแบบนี้นะครับ มันก็เพราะว่าบริษัทที่เราทำงานเนี่ยมี culture ในการทำงานนะครับ เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้เจ้านายนะครับ base จากสิ่งที่ทำงาน 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วบอกว่าเราไม่ทุ่มเทงานขอมากกว่านี้อีกนั่นเองนะครับ ดังนั้นบริษัทนะครับจะต้องเปลี่ยน culture บริษัทให้ได้นั่นเองนะ ดังนั้นถ้าบริษัทมี culture ในการทำงานแบบนี้ในการที่เจ้านายประเมินงานนะครับ โดยที่ไม่ได้ดูเรื่องอื่นเลย ดูแค่การทำงานที่คำว่าทุ่มเทอย่างไรนะครับ ดังนั้นบริษัทมี culture ที่ผิดนะ HR จะต้องแก้ระบบนะครับ และหัวหน้างานก็จะต้องทำงานกับ HR ให้มากขึ้นนั่นเองครับ และมากไปกว่านั้นนะครับ หลายๆครั้งนะเราทำงานบริษัทชั้นนำนะครับ หรือบริษัทดังๆก็แล้วแต่นะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละแผนกอีกนะครับน้องๆว่าเราเจอหัวหน้างานแผนกไหน หรือว่าเราจะดวงซวยไปเจอหัวหน้างานที่ไม่โอเคนั่นเองนะครับ ดังนั้นเรามาหาวิธีการรับมือดีกว่า ถ้าเจอหัวหน้างานที่ไม่ได้ดูเนื้องานเรานะครับ หรือว่าทำงานครบ 8 ชั่วโมงแล้วอยากขอความทุ่มเทมากกว่าอีกนะครับ ขอให้เราลองมาดูนะครับ อ่าน job duty ของตัวเองนิดนึงนะครับ ว่าตอนเราเซ็นสัญญางานหน้าที่เราคืออะไรบ้างนะครับ และการประเมินงานนะครับ หัวหน้างานดูอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น KPI OKR นะครับต่างๆนะครับ แล้วแต่บริษัทที่ใช้นะครับ ดูเลยติ๊กเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำตามในสิ่งที่หัวหน้างานอยากได้นะครับ แล้วก็ขอให้เราทำงานอย่างมีความสุขด้วยนั่นเอง enjoy กับงานด้วยนะ และถ้าเราทำทุกอย่างแล้ว แล้วมันไม่ดีขึ้นล่ะครับคำตอบง่ายมากเลยครับ ก็คือเปิด opportunity ให้ตัวเองนะครับ หางานใหม่เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าบริษัทเลือกเราตอนเราสัมภาษณ์งาน เราก็มีสิทธิ์เลือกบริษัทเหมือนกันนะดังนั้นหลายๆคนสัมภาษณ์งานมี offer 2-3 ที่คนที่เก่งทำงานบริษัทชั้นนำเขาก็มีโอกาสเลือกบริษัทที่จะทำงานเหมือนกันนะครับและหลายๆครั้งตอนสัมภาษณ์เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมเมื่อเราเข้าไปเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็แค่เปิดโอกาสให้ตัวเองอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นสุดท้ายนะครับหาวิธีรับมือทำความเข้าใจนะครับว่าหัวหน้างานเราเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็หาทางออกให้ได้นั่นเองนะพี่เบนเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยวาง Career Plan หรือยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไร พี่เบนแนะนำคอร์ส Career and Personal Development Plan ที่ทำให้น้องๆนะครับได้พบกับอาชีพที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง และใช้ชีวิตได้อย่าง Healthy Work Life Balance นะครับ เข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thehunterb.com